ร้าน nooknand ดอท คอม นะคะ เป็นร้านขายอุปกรณ์นะคะ เกี่ยวกับการทำแมสนะคะ เป็นแบบค้าปลีกนะคะ ลูกค้า อันนี้เราจะขายยางยืดสเปนเด็กซ์นะคะ รุ่นนี้จะเป็นขนาด สี่ มิลนะคะ เป็นแบบแบนขอบมนนะคะ เป็นยางยืดนุ่มๆเด้งๆนะคะ ลูกค้า ยางของเราจะไม่ย้วยนะคะ แล้วก็ทนทานมากๆเลยค่ะ สังเกตค่ะ ความนุ่มแล้วก็เด้งนะคะ มันจะไม่มันจะไม่ค่อยคลายตัวมากค่ะ ใส่แล้วจะกระชับไม่บาดหูนะคะ เพราะขอบมันจะมนแล้วก็ตรงกลางยางเนี่ยมันจะฟูๆนิดนึงค่ะ แล้วก็จำหน่ายอุปกรณ์อื่นๆด้วยนะคะ อย่างเช่นหูล็อกค่ะ หูล็อกของร้านเราเนี่ย รูเข้าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้า มิลนะคะ ส่วนรูออกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า มิลค่ะ ยางจะเป็นแบบนิ่มๆนุ่มๆนะคะ สำหรับล็อกสายหูด้านหลังแมสนะคะ มีจำหน่ายนะคะ แบบหูสำเร็จก็มีค่ะ แต่หูสำเร็จเนี่ยจะเป็นยางสเปนเด็กซ์อีกประเภทหนึ่งนะคะ มันก็จะนุ่มๆเหมือนกันเด้งๆ เป็นแบบสำเร็จใส่ตัวล็อกมาให้ก็มีค่ะ ขายเป็นคู่นะคะ ถ้ายางจะขายเป็นคู่ แต่ว่าถ้าตัวล็อกเนี่ยจะขายเป็นชิ้นนะคะ ส่วนยางยืดเนี่ยจะขายเป็นเมตรค่ะ ทางร้านจะเน้นเป็นสีดำสีขาวซะส่วนใหญ่นะคะ สีอื่นๆจะค่อยๆทยอยนำเข้าออกมาค่ะ เนี่ยค่ะ ยางจะนุ่มๆ นุ่มแล้วก็คืนตัวได้ดีนะคะ สังเกตเวลายืดมันจะไม่ย้วยค่ะ หรือมันจะไม่รันนะคะ มีตัวล็อกมาให้สำเร็จด้วยค่ะ ขนาดความยาวของหูยืดนะคะ หูยางยืดแบบหูสำเร็จเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ เก้า เซนค่ะลูกค้า ตัวขนาดหูเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ สี่ มิลนะคะ ตัววัสดุที่เราใช้เนี่ยจะเป็นคุณภาพดีนะคะ เป็นเกรดส่งออกทั้งหมดเลยนะคะ จะหาที่อื่นไม่ค่อยได้ค่ะลูกค้า จะมีที่นี่ที่เดียวค่ะ